นู้นด้วยฝั่งนี้ด้วยนะคะเนื่องจากว่าเดี๋ยวแฟนคลับจะได้ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็ดิฉันจะได้แอบดูอยู่ตรงนี้นะคะ ใครกระพริบตาก่อนเป็นผู้แพ้ไป ถ้าพร้อมแล้วแมตช์นี้นะคะ เป็นการจ้องตาระหว่างน้องโอม และคุณกิฟต์ค่ะ พร้อมแล้ว1 2 3ไป
For me.
โอ้โห โรแมนติก
Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl,
บ้าไปแล้วอะ โอมกระ พริบตาหรือยังอะ
beautiful and sweet.
ฮะ
I never knew you were the someone
จริงๆอ่ะผมก็พริบตาไปหลายรอบแล้วครับผม
อ้าวตายแล้ว
waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing
อ้าว
อ่ะ
คือยังไงครับตอนนี้
what it was.
เอาเป็นว่า
I will not give you up.
คือน้องโอมเนี่ยกระพริบตาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นคุณกิฟต์ยังได้อยู่ต่อนะจ๊ะคุณกิฟต์ได้อยู่ต่อนะคะ
ครับ
อ่ะไปคนต่อไปคนต่อไป
เดี๋ยวผมเคลียร์ลูกตาแป๊บนึงครับผม
<laughs> โอมบอกว่าเขาไม่ถามลูกตาน้องเลยนะคะคนต่อไปค่ะนะคะคนต่อไปได้แก่คุณตั๊กค่ะนะคะคุณตั๊กพร้อมนะคะอนุญาตให้กระพริบตารัว10 ทีนะคะก่อนจะเริ่มต้นการแข่งขันนะคะถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ไป
I found a love
โอ้โห คนนี้เขาสู้คนนี้เขาสู้
for me.
โอ้
Darling, just dive right in. Follow my lead.
ยังไงโอมโอมยังไง
เปิดตาก็ได้ครับ
I found a girl,
ใครคะ
โอ
beautiful and sweet.
้
น้องโอมใช่ไหมคะ
I never knew you were the someone waiting for me.
ผมยอมเลย
คุณตาเห รอกระพริบตา
'Cause we were just kids when we fell in love,
ยังคุณตากระพริบตาไปแล้ว ฮะ
not knowing what it was.
น้องโกงคุณตาปะเนี่ยดี
ผมก็พริบตาใส่ทุกคน
นะคะโอเคนะคะ
เอาเสื้อไหม
อย่าทำอย่างนี้นะคะโอเคน้ำพีชนะคะแล้วก็น้องโอมเดี๋ยวขอเคลียร์ลูกตาแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเคลียร์ลูกตาแป๊บโอเคถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ไป
I found a love for me.
อยู่แถวนั้นแหละครับ
Darling, just dive right in
เคิม เคิม
แน่น
and follow my lead. Well, I found a girl,
เขินไหม
beautiful and sweet.
อีกแล้ว
จากที่ตอนแรก
I never knew you were the someone
ไม่มีใครแพ้โอมเลยพูดตรงนี้นะคะ
waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love,
ไม่ได้ส่ง ครับ ส่งแท็กซี่
not knowing what it was.
เขาคุยกันได้หลายเรื่องนะเอาจริง บนเวที
I will not give you up this time.
ระหว่างคุยไม่กระพริบตาเลยเหรอถามจริง
Darling, just kiss me
คณะกรรมการดิฉันเนี่ย
เอ้า ผมหลบตาเฉยเลย
อ้าวโอเค อ่ะปรบมือ ให้ทั้งสามท่านด้วยค่ะ
นั่นแหละ
เนื่องจากว่าทั้ง3คนนะคะชนะโอมหมดเลย เราก็เลยจะแจกรางวัลใหญ่ให้นะคะ ทั้ง3คนไปเลยอ่ะรางวัลมา